สวัสดีครับ
อาจารย์ตัวเอง
ขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
ทำไปเพื่ออะไร
อาจารย์ตัวเอง
ถึงเวลาชดใช้กรรมของแกแล้วนะ คนร้าย
ขอโทษพี่ผมจะ
Sorry sorry
เอสขยี้อยู่ให้แหลก
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ถึงเวลาชดใช้กรรมของแกแล้วนะ คนร้าย
อาจารย์ตัวเอง
Sorry sorry
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ขอโทษพี่
มึงทำไปเพื่ออะไร
อาจารย์ตัวเอง
อยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ
เอกมาจนได้
โอเค
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
มึงทำไปเพื่ออะไร
Sorry sorry.